ยาพร้อม คนพร้อม ไปเลย
เดี๋ยวนะ อยู่ไหน อยู่ไหนมาเจ้านั้น เมลอนน่ะเมลอนเมลอนเลยเหรอ ทำผ้าหลุดกันเลย
ฮะ
ทำผ้าหลุดกัน
อีมันมีกางเกงอยู่
ก็ทำไรที่พาสีนม
ฮะ
ก็ทำไรพาสีนม
คนในซอยไม่เจ็บหัวนะ
ไม่เจ็บเยี่ยมอย่างเดียว
ฮะ
ไม่เจ็บเยี่ยมอย่างเดียว
ฝนจะตกใส่เต้ยไหมเนี่ย ไปเราไปสร้างความวุ่นวายให้คุณ เจ็บหัวที่อื่นต่อตรงนี้พอแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะไปต่อไม่รอแล้วจ้า
ตำรวจจับไปจ้าได้ไปจ้า
เพื่อนเลือกเลยเลือกยาเลยเลือกยาเลย
เลยดีวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอา มาเร็ว อาการไม่หนักใช่ไหม ยังไม่หนักใช่ไหม หมอไม่รับรักษาแล้วต้องรักษาตัวเองนะ
ความคิดไม่น่าใช่ไม่น่าเชื่อเลยความคิดนี้
บ๊ายบายบ๊ายบาย พี่ว่าเต้ยอาการเต้ยไม่หนักใช่ไหม
ไม่น่าเลย
ไม่หนักใช่ไหม พี่ตอบให้น้องชื่นใจหน่อยดิ
นี่ถ้าว่า ไปสู้หรากันนะ จ้าไม่รักกัน จ้าไม่เมื่อกลัวไอ้ติด
ไม่ใช่
กลัวไอ้ติดโรค
หมอบอกว่าหมอเขาไม่รับรักษาให้ไปรักษาตัวเอง ให้ไปรับรักษาตัวเองหาวิธีรักษาตัวเองให้หายหมอไม่รับ เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
น้องอาการไม่หนักใช่ไหม
ไม่หนัก
ไม่หนักไปกว่านี้เลยใช่ไหม
ไม่หนักเลย
นี่มาเจอ
ไอ้
ลืมยาแก้ไอเต้ยเต้ยลืมยาแก้เจ็บคอนี่มาช่วย
เออไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นยา จ้าปะ
มาถ่ายรูปกิมด้วยกันหน่อยดิ เฮ้ยเขาเซ็ตเลยดิเขาเซ็ตเลยเขาเซ็ตเลยดูแต่
เออ
ข้างหลังก็มี
ว่า ยาแก้ปวดยาปารา
เห็นไหม
ปาเตอร์ยาโอ้ย
เออขี่รถเวียนทั้งอำเภอเลยฝนตกแต๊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 กเกียร์
แต่ก็ไม่เล่ว่ะ
เออไม่รู้แล้วไม่แล้วไม่รู้สร้างความปวดหัวให้คนทั้งอำเภอเลย
นุ่งก็ว่าบ้าเลย
ไม่มัน
ไอ้ปิม
ไม่มันเกินที่จะรักษาแล้วไง
ปิมเอ้ย ปิม ปิมมาแล่นี่ปาเตอร์ปันปลือแล่เลย
อันนี้เขาไม่หมอเขาไม่รับรักษาแล้วไง
ก่อนกูต้าเลยมาดูมาดูปาเต้ยมัน
หมอ ไม่ใช่หมอเขาให้รักษาตัวเองแล้วไงถ้าไปหาทางรักษาเองหมอตามใจราคาแดงก็ไม่รับ
แหลกข้างล่างว่างอันนี้
โอ้ยฟิล์มตกใจเหรอ
ไปตัวลาดแล้ว
ไปสร้างความปวดหัวให้คนทั้งอำเภอมา แต่ว่ามันฝนตกก็เลยตั้งกล้องไม่ได้เลยลูกเออมา
ผมไม่ชอบ
ตาไม่ใช่เป็นไรนี่ มาตาเออเดี๋ยวมันเร็ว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 มาตาเร็วเร็วอันนี้ไป เอามากัน ใกล้ชิดเลยนะ แล้วทำไมไม่เข้าด้วยอ่ะ เออพอเจอตัวจริงแล้วไม่กล้าเข้า ถ่ายเพื่อนๆเลยแกล้งถ่ายเพื่อนๆเลย เออ
แอปหลวง